สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะยังอยู่ที่เรื่องราวของศึก Futsal ชิงแชมป์อาเซียนกันดั่งเช่นเคย กับคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซีย หลังเกมที่ทีม Futsal ของพวกเขาสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเสมอกับทีมชาติไทยของเราในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ไปด้วยสกอร์2-2 โดยที่เกมนัดนี้ทีมชาติไทยของเราออกสตาร์ทกันได้ไม่ดีนะครับ เมื่อเสีย 2 ประตูไปอย่างรวดเร็ว จากจังหวะรับบอลผิดพลาดของผู้รักษาประตูตั้งแต่ช่วงนาทีแรก และจังหวะเสียลูกตั้งเตะที่ตั้งกำแพงกันได้ไม่ดีพอในช่วงนาทีที่ 6 ของเกม แต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นทีมชาติไทยที่เปิดเกมบุกได้อยู่ตลอด โดยได้โอกาสยิงแบบนับครั้งไม่ถ้วน แต่ว่าได้คืนมาเพียงแค่ 2 ประตูจากมูฮัมหมัด อุสมาน มูซา เพราะว่าลูกยิงส่วนใหญ่ของนักเตะไทย ถูกปฏิเสธจากผู้รักษาประตูทีมชาติอินโดนีเซียอย่างอันบาเกีย ที่ในเกมนี้เขาแทบจะใช้ครบทุกส่วนของร่างกายในการป้องกันประตู ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา ลำตัว ใบหน้า หรือแม้กระทั่งเป้ากางเกง ซึ่งจากผลเสมอที่ออกมาแบบนี้ก็แน่นอนว่าได้สร้างความพึงพอใจให้กับแฟน Futsal ชาวอินโดกันเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาจะมีความรู้สึกหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกได้มาคอมเมนต์หลังเกมแมตช์นี้ว่า มันเป็นเกมที่ดีของทั้งสองทีม ถือเป็นผลลัพธ์ที่ดีของทีมชาติอินโดนีเซีย ที่สามารถเสมอกับทีมชาติไทยที่เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่ไปเล่นใน Futsal โลกได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เราแค่โชคดี เพราะว่าทีมชาติไทยสามารถครองเกมได้หมดเลยในแมตช์นี้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวว่า เกมนี้เสมอมันก็เหมือนกับชนะแล้ว เพราะว่าทีมชาติไทยครองเกมได้ตลอดทั้งแมตช์ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงแมตช์นี้ว่า มันเป็นเกมที่มีความตึงเครียดมาก การ pressing สูงของทีมชาติไทยมันน่าทึ่ง อุสมานมูซาก็เหมือนกับกาเบรียลเจซุสเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า มันจะมีวิธีจัดการกับผู้เล่นเบอร์ 11 ของไทยคนนี้ได้อย่างไร เขาน่ากลัวมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงนักเตะไทยของเราต่อไปว่า ทีมชาติไทยโชคดีมากที่มีอุสมานมูซา เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองต่อไปว่า ในเกมนี้ถ้าทีมชาติไทยไม่มีอุสมานมูซา ทีมชาติไทยก็ไม่ได้มีอะไรเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า เพียงแค่อุสมานมูซาคนเดียวสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมชาติไทยได้ อินโดนีเซียนั้นโชคดีมากที่มีผู้รักษาประตูอย่างอันบาเกียที่ช่วยเซฟเอาไว้มาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ถ้าผู้รักษาประตูไม่ดี เราคงที่จะโดนเจาะประตูเยอะมาก แต่อินโดนีเซียเองก็มีหลาย ๆ โอกาสที่ใช้มันได้ไม่ดี ส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่าต้องขอปรบมือดังๆให้กับผู้รักษาประตูทีมชาติอินโดนีเซียเลยบางทีถ้าไม่ใช่เขาอยู่ที่ประตูผลการแข่งขันมันอาจจะแตกต่างเขาทั้งเซฟประตูแล้วก็มีส่วนในจังหวะที่นำไปสู่ประตูด้วยส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองผลเสมอในแมตช์นี้ว่าเราน่าที่จะชนะโชคไม่ดีที่เราเล่นกันแต่เกมรับกันอยู่เสมอควรที่จะออกมาบุกบ้างเป็นครั้งคราวแต่นี่เล่นเกมรับกันแบบเพียวๆเลยและก็มีความผิดพลาดเป็นระยะสังเกตตอนที่เราออกมาบุกหลังจากที่โดนตีเสมอสิมันก็ทำให้ผู้เล่นไทยนั้นมีความผิดพลาดกันอีกครั้งเหมือนกับช่วงต้นครึ่งแรกซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องความผิดพลาดนี้ว่า แม้แต่ในระดับของทีมชาติไทยเนี่ยผู้เล่นก็ยังคงสร้างความผิดพลาดกันเองอย่างมากมายเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลชาวอินโดที่ได้มองเกมนี้ว่า เราโชคดีที่ทำประตูกันได้เร็วและก็โชคดีที่ผู้รักษาประตูของเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันอาจจะเข้าประตูไปเยอะมากเราเล่นกันแต่เกมรับแต่ว่าขาดในเรื่องของการโฟกัสส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมยินดีกับผลเสมอแต่ผมคิดว่าโค้ชเคนสุเกะดีกว่าโค้ชอิหร่านคนนี้เกมนี้มันมีความผิดพลาดอยู่เสมอโชคดีที่ผู้รักษาประตูทำได้ดีไม่อย่างนั้นเราคงโดนไทยถล่มไปแล้วซึ่งจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการที่ผู้รักษาประตูของทีมชาติอินโดนีเซียเซฟได้อย่างมากมายในแมตช์นี้ว่าผมขอเรียกเกมนี้ว่าเป็นการต่อสู้ของทีมชาติไทยกับผู้รักษาประตูอย่างอัลบาเกีย มันยอดเยี่ยมมากที่รักษาผลเสมอได้ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเกมบุกของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ในเกมนี้เนี่ยแม้แต่ผู้รักษาประตูของไทยยังมีโอกาสยิงประตูเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ว่า นี่มันเป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างดีของทีมชาติอินโดนีเซียแต่ผมต้องดูเกมนัดนี้ด้วยความรู้สึกที่ประหม่าเพราะว่าทีมของเราโดนบุกอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า เกมนี้ทั้งไทยและอินโดนีเซียเล่นกันได้แบบแฟร์เพลย์และก็แข็งแกร่งมากแต่ว่าในอนาคตอินโดนีเซียต้องกล้าหาญในการครองบอลมากกว่านี้อย่าได้แต่สู้กันด้วยเกมรับ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์แย้งแล้วว่ามันต้องยอมรับกันว่าทีมชาติไทยนั้นอยู่ในระดับเอเชียหรืออาจจะระดับโลกด้วยซ้ำ ดังนั้นโค้ชนั้นก็ต้องรู้ตัวเองว่าควรจะใช้กลยุทธ์อะไรในสนามและโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียของเราก็เน้นไปที่ลูกตั้งเตะที่พิสูจน์ได้จากประตูของเราในเกมนี้ ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยว่า คุณเห็นการผ่านบอลของทีมชาติไทยหรือเปล่าความเสี่ยงมันจะมีมากถ้าเราเปิดเกมรุกถ้าคู่แข่งเป็นทีมอย่างเวียดนามเมียนมาและมาเลเซียมันโอเคที่จะเปิดเกมบุก แต่ถ้าเล่นเปิดเกมกับไทยเราอาจจะเละได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟน Futsal ชาวอินโดนีเซียที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับทีมชาติมาเลเซียในช่วง 5 โมงเย็นของวันที่ 6 เมษายน ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ทัพโตเล็กช้างศึกของเรากันต่อครับเชื่อว่าจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมกับอินโดนีเซียนี้ทีมชาติไทยของเราจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็กลับมาเป็นทีมที่ดีขึ้นได้ในเกมต่อๆไป แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ